สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เจนขอสบายๆนะคะ เจนก็เลยจะมาทำคลิปไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะคะวันนี้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่เจนอยากจะมาพูดนะคะ หรือแชร์ให้ฟังก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเงินโชมาชนะคะ หรือว่าเงินคนตกงานนั่นเองนะคะ ก็จะขอทำคลิปไปด้วย <laughs> นะคะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็เรื่องของเงินโชมาชเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยิน เงินโชมาชก็คือเป็นเงินเบี้ยเลี้ยงที่รัฐบาลเขาเหมือนกับช่วยเหลือคนที่เขาตกงานนะคะ แล้ว น่าจะมีคนเคยได้ยินว่ามันจะมีคนที่มาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วแบบไม่ทำงานก็มีเงินกินอ่ะ ใช่ไหมคะแบบไม่เคยทำงานก็มีเงินกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ สบายจังเลยทำไมอยู่ประเทศนี้แล้วแบบไม่ต้องทำงานก็ได้มีเงินกินนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าการที่เราจะได้เงินโชมาชหรือว่าเงินช่วยเหลือการว่างงานเนี่ยนะคะ เราต้องอยู่ในเงื่อนไขอะไรบ้าง สวัสดีนะคะ <laughs> เลยมาทำคลิปให้ดูด้วย นะคะ ก็ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าจริงๆเงินโชมาชเนี่ย เป็นเงินที่เก็บจากภาษีสุดแพงนะคะของประชาชนเนี่ยแหละ คือฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะมีกองทุนช่วยเหลือเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็หนึ่งในกองทุนอันนั้นก็คือการช่วยเหลือคนว่างงานนะคะก็ แต่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาช่วยเหลือเยอะมากเลยนะคะ คือเขาให้เงินเหมือนกับช่วยเหลือคนว่างงานเนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะมาก นะ คือสูงสุดก็คือ 75% ของรายได้นะคะ รายได้ล่าสุดนะ แต่ทีนี้ มันก็ไม่ใช่หรอก มันก็ไม่ใช่เสมอว่าคนไทยย้ายมาแล้วแบบจะมีสิทธิ์ได้เงินตัวนี้ไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลตามคุณสมบัตินั้นนะคะ ก็คือมีสิทธิ์ที่จะขอเงินโชมาชได้นะคะ สำหรับเงินโชมาชเนี่ย เดี๋ยวเจนบอกเงื่อนไขก่อนเลยแล้วกัน สวัสดีทุกคนนะคะ เจนมาทำคลิปไปด้วยแล้วก็จะมาแชร์เรื่องโชมาชนะคะ คือเงินคนว่างงานไปด้วย ก็คืออย่างแรกเลยค่ะ คือคนที่จะได้เงินจำนวนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ คุณจะต้องเคยทำงานในประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะ เป็นจำนวนอย่างน้อย 6 เดือน นะคะ 6 เดือน เป็นจำนวนอย่างน้อย 6 เดือนนะ ในช่วงระยะเวลา 1 ปีนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าคนไทยย้ายมาอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ย นะคะ ก็ต้องย้ายมาอยู่ให้ได้ 1 ปี แล้วก็ต้องเคยทำงาน นะคะ จะทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ในประเทศฝรั่งเศสเป็นจำนวน 6 เดือน อย่างน้อย 6 เดือนนะคะ ต้องทำให้ครบ 6 เดือนก่อน คือบ้านเจนน่ะมันไม่มีไม้ไง ก็เลยต้องทำแบบนี้ นะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือ มาทำงานแล้วเนี่ยแล้วถูกให้ออกโดยที่เราไม่ได้ยินยอม นะคะไม่ได้สมัครใจก็คือเหมือนกับการโดนไล่ออกนั่นแหละนะคะหรือสำหรับใครที่ทำงานเป็นประเภทสัญญาชั่วคราวนะคะแล้วสิ้นสุดสัญญาจ้าง นะคะแล้ว ไม่รู้แล้วคือหางานทำต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็คืออยู่ใน เงื่อนไขของคนที่จะสามารถขอเงินโชมาชตัวนี้ได้ก็คือเงินช่วยเหลือคนว่างงานได้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่จะได้เงินตัวนี้นะคะจะต้องไปติดต่อที่ศูนย์จัดหางานหรือเคยไปลงทะเบียน ที่ศูนย์จัดหางานเอาไว้อะค่ะซึ่งทุกคนแหละค่ะทุกคนไม่ว่าจะทุกคนที่ย้ายมาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะเจนก็แนะนำว่าให้ไปติดต่อที่โปองปวนตั้งแต่แรกเลยนะคะว่า เราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความต้องการจะหางานนะคะแล้วคือถ้าเกิดเราเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนของเขานะคะ คือเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะขอเงินตัวนี้ได้ว่างั้นเถอะนะคะแต่ว่าจะขอเงินตัวนี้ได้คือชื่อของเราเนี่ยจะต้องถูกลงทะเบียนอยู่ในนั้นเนี่ยอย่างน้อย1ปีนะคะ โอเค แล้วก็ต่อมานะคะคือ เราเนี่ย นะคะนอกจากว่าเราจะเป็นบุคคลที่อยู่ตามเงื่อนไขเหล่านี้แล้วเนี่ยนะคะคือระหว่างเนี้ยไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆอยู่บ้านสบายๆนะแล้วแบบว่าไปเที่ยวนะคะไม่ใช่คือเขาก็จะต้องมีการเช็คด้วยค่ะว่าเฮ้ย เราอะยัง keep growing ที่จะหางานอยู่เสมอหรือเปล่านะคะหรือว่าเรายังพยายามที่จะไปเรียนนะคะหรือไปอบรมนะคะตามที่ศูนย์จัดหางานเขาแนะนำหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เขาจะให้เงินเราใช่ไหมคะคือเขาก็จะเหมือนสัมภาษณ์เราด้วยว่า เราอะต้องการทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วถ้าศูนย์จัดหางานเนี่ยคือหางานให้เราไม่ได้จริงๆเนี่ยนะคะอาจจะด้วยจากว่าเฮ้ยคุณสมบัติของเรามันยังขาดอะไรบางอย่างอะเหมือนอย่างเช่นว่าหลายๆคนก็จะแบบภาษายังไม่เก่งนะคะ นายจ้างก็เลยไม่อยากจะรับเราเงี้ย นะอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างคือ ที่โปองปัวเนี่ยเขาก็จะส่งให้เราไปฝึกอบรมได้ นะคะอันนั้นก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราไป สมัครหรือลงทะเบียนที่โปองปัวเพราะว่าเขาก็จะช่วยเหลือเราเต็มที่เพื่อให้เราได้งานนะคะเพราะว่าก็คงไม่มีใครหรอกจริงๆเนาะที่ระบบจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่สนับสนุนให้เราว่างงานตลอดไปอ่ะไม่นะคะเขาก็พยายามจะช่วยเราเต็มที่เพื่อให้เราได้งานแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ ช่วยเหลือในเรื่องของการให้นะคะความรู้หรือว่าจัดฝึกอบรมให้เราด้วยนะอันนั้นก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะแต่ทีนี้คำถามว่าแบบเฮ้ยจะขออยู่เฉยๆแบบไม่ทำอะไรเลยเราได้งานได้เงินแบบเข้าทุกเดือนอะเป็นไปได้ไหมก็บอกเลยนะคะว่ามันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ฝรั่งเศสก็ถือว่าใจดีนะคะใจดีระดับตรงที่ว่าเขาให้เราเยอะพอสมควรอะที่เราจะอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานได้จริงๆนะคะโดยจำนวนเงินที่เขาให้เนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 29.26 ยูโร นะคะ 29.26 ยูโร ต่อวันนะต่อวันนะคะแล้วก็สูงสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ 75% ของรายได้นะคะ แล้วก็ ซึ่งถือว่าเยอะไหมถ้าเกิดว่าได้เงิน 29.26 ยูโรต่อวันเนี่ยมันก็อยู่ยากนะจริงๆเพราะว่าค่าเช่าบ้านค่าอะไรก็ไม่น่าพอนะคะคือต้องไปอยู่แบบประหยัดจริงๆนะคะอันต้องอยู่แบบ แต่ว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นคือเป็นประมาณว่าสามีก็จริงๆเขาก็ทำงานมีเงินอะแต่ว่าภรรยาอาจจะ เป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่สามารถทำงานได้หรือทำงานไปแล้วก็หางานยากอย่างเงี้ยเจนเห็นคนเหล่านี้เยอะที่ไปขอเงินโชมัชนะคะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะแต่ว่าก็อย่างน้อยก็มีเงินช่วยเหลืออีกหนึ่งคนประมาณนี้นะคะก็เป็น ข้อมูลหนึ่งนะคะที่อยากจะนำมาแชร์ สวัสดีนะคะ เลยมาทำคลิปให้ดูด้วย สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ นั่นแหละนะก็เป็นสิ่งที่จะมาแชร์นะคะเรื่องของ เงื่อนไขของคนที่จะได้เงินโชมาชนะเคยทำงานในฝรั่งเศสมาแล้ว6เดือนนะคะในช่วงเวลา1ปีแล้วก็ถูกให้ออกนะคะโดยไม่ได้ยินยอมสำหรับใครที่ลาออกด้วยตัวเองนะคะไม่สามารถขอเงินโชมาชหรือว่าเงินสนับสนุนการว่างงานได้ นะแล้วก็เราจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนนะคะทะเบียนของศูนย์จัดหางานเนี่ยภายใน12เดือนนะคะก่อนที่เราจะตกงาน นะจะต้องมีชื่ออยู่ในนั้นแล้วก็ จะต้องมีการหางานสม่ำเสมอเขาจะรู้ได้ยังไงเขาก็จะเรียกเราค่ะมาสัมภาษณ์เขาจะติดตามเราค่ะว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราทำอะไรนะคะเราต้องมีหลักฐานด้วยว่าเราไม่ได้งานจริงๆนะคะเรายังคงหางานอยู่แต่เราไม่ได้งานจริงๆอะนะคะแล้วก็หรือถ้าเกิดเขาให้เราไปฝึกอบรมเราไปฝึกอบรมตามที่เขาบอกไหมนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่พิการนะคะก็คือสามารถทำงานได้แต่ว่าเราไม่มีใครจ้างเราเท่านั้นเองนะคะ ระยะเวลาของการให้เงินโชมาชของที่เนี่ยไม่ธรรมดานะคะคือขั้นต่ำเนี่ยเขาให้ถึง182วัน นะนานมากเลยนะ182วันนี้ก็เท่ากับ6เดือนนะคะอันนี้คือขั้นต่ำนะคะแล้วก็สูงสุดสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า53ปีนะก็คือสูงคือยาวให้ยาวกินไปจนถึง730วันก็คือจะอยู่ที่ประมาณ2ปีนะคะโหแบบว่า เหมือนให้เงินเราใช้ทุกเดือนนะคะเป็นเวลาถึง2ปีอันนี้สำหรับคนที่อายุประมาณพวกเราเนี่ยนะคะคือไม่ถึง53ปีถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะให้เพิ่มขึ้นนะคะก็คือให้ระยะเวลานานขึ้นนะแต่ว่า เวลาที่เขาให้เงินเข้ามาในรายเดือนของเราเนี่ยนะคะเขาจะให้แบบเป็น degressive นะคือ เราอาจจะไม่ได้จำนวนเงินเท่ากันตลอดเวลานะคะเขาจะให้จำนวนเงินลดลงเพื่อเป็นการบีบให้เราอ่ะจะต้องหางานให้ได้ นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเงินโชมาชนะคะของประเทศฝรั่งเศสนะ ถามว่าสนับสนุนให้เราไปขอไหมนะคะคือจริงๆเจนว่าถ้าเราไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอ่ะ ก็ ไม่อย่าไปขอเลยนะคะถ้าแบบสามีเราหางานได้นะคะหรือมีเงินเลี้ยงโอเคอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปขอหรอกจริงๆนะ ก็ คนไทยที่จะรู้จักมานะคะ10คนมีคนเดียวอะที่ขอเงินโชมาช คือเกิดจากการที่หางานไม่ได้จริงๆหางานไม่ได้หาทำไม่ได้ในฝรั่งเศสหรือว่าเพื่อนในสวิสเนี่ยก็จะมีอยู่นะคะแล้วก็เห็นเขาก็แบบจะคือก็ไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งๆได้อะคือเขาก็จะตามเราตลอดเลยว่าแบบเฮ้ย you ทำอะไรอยู่ตอนนี้ you แบบไม่ได้งานจริงหรือเปล่าคือต้องมีหลักฐานให้เขาดูทุกเดือนนะคะว่าเรามีการไปสมัครงานจริงนะคะแล้วแบบไม่ได้งานจริงๆอะนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะให้เงินเราฟรีๆหรอกเนาะเขาก็คงอยากจะให้เราทำงานอยู่ตลอดนะคะ โอเค เนี่ยนะคะก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับการขอเงินโชมาชในประเทศฝรั่งเศสลองถามมาได้นะคะก่อนที่เจนจะปิดไลฟ์ไปกินเครป <laughs> วันนี้ทำเครปให้ดูเครปที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันทำง่ายมากเลยนะ นะคะ ปกติก็คือใช้แค่แป้งแล้วก็ใช้แค่ไข่ นะคะมีไข่ แล้วก็มี นม3อย่างเองแล้วก็เวลาเขาทานเนี่ยเขาก็แค่ กินอย่างนี้เลยก็ได้หรือไม่ก็ใส่ช็อกโกแลตนะคะหรือว่าใส่ โอเคหรือไม่ก็ใส่เป็นแยมอะไรอย่างเงี้ยง่ายมากเลย คุณยุพินสวัสดีนะคะคราวต่อไปรบกวนขอว่าถ้าเราป่วยแล้วจะจ่ายยังไงได้ค่ะ ปกตินะคะเราเนี่ย จะมี green card เขาเรียกว่า carte Vitale ก็คือเหมือน มันจะเป็นการ์ดสีเขียวๆนะคะการ์ดสีเขียวๆที่เหมือนเป็นบัตรประกันสังคมเหมือนกับที่เมืองไทยนี่แหละนะคะที่ ปกติเนี่ยถ้าสามีของเราทำงานในประเทศฝรั่งเศส เขาก็จะได้รับสิทธิประกันสังคมนะคะซึ่งครอบคลุมไปถึงครอบครัวเราด้วย นะคะก็คือภรรยาด้วยแล้วก็ลูกนะคะ ถ้าเราย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขอบัตรตัวนี้ได้ แล้วเวลาเราไปโรงพยาบาลนะคะเราก็นำบัตรตัวนี้ไปด้วยปกติเนี่ยถ้าเราไม่ได้ป่วยจนแบบต้องไปผ่าตัดไปอะไรใหญ่มากเนี่ยนะคะ เรายื่นบัตรใบนี้คือเราไม่ต้องจ่ายเงินอะไรแล้ว นะคะก็คือเหมือนรักษาฟรีนะคะเป็นหนึ่งในสวัสดิการนะคะประกันสังคมของที่นี่ค่ะ ซึ่งประกันสังคมตัวนี้ภรรยาเนี่ยจะได้รับเลยโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าสามีเราทำงานในประเทศฝรั่งเศสนะคะ กรณีของเจนเนี่ยสามีเจนทำงานในสวิสนะเจนก็จะไม่มี carte Vitale ตัวนี้นะคะ หรือการ์ดสีเขียวๆเนี่ยเพราะว่า เราก็ต้องตามระบบประกันสังคมของที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่เราจะต้องไปทำประกันเองอะค่ะประกันสุขภาพ เพราะฉะนั้นตอนนี้เจนอยู่ฝรั่งเศสก็จริง แต่ว่าเจนไม่สามารถที่จะ ไปโรงพยาบาลฝรั่งเศสได้ฟรีๆนะคะ เหมือนคุณยุพิน ถ้าเกิดคุณยุพินมานะ แล้วได้บัตรตัวนี้ ก็จะมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลมากกว่าเจนนะคะ ประมาณนี้ โอเค มีคำถามอื่นไหมคะ เชิญเลยนะคะ ตุ๊กตาอยู่หรือเปล่า ตุ๊กตาใช่หรือเปล่าคะ ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อกี้นั่งทำเครปไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยเรื่องของ chômage นะเจนสรุปไปสั้นๆนะคะ ตุ๊กตาว่าถ้าเกิดว่า กรณีที่เราหางานไม่ได้นะ เราจะได้เงิน chômage ได้ยังไงบ้าง นะคะ แต่ว่าเจนเชื่อว่า คนที่มาที่เนี่ยนะคะ ถ้าสามีไม่ได้ลำบากจริงๆอ่ะ บ่งชูค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ถ้าสามีเราแบบยังทำงานได้เลี้ยงเราได้อ่ะเจนว่าอย่าไปขอเลย เพราะว่าเราก็เก็บเงินส่วนนี้นะคะ ไปให้คนที่เขาลำบากจริงๆดีกว่า นะคะ แต่นอกจากว่ามาถึงแล้วแบบเห็นสภาพสามีเราตกกระจายแบบว่า คือหรือเราจำเป็นนะคะ ตัวเราจำเป็นต้องทำงานด้วยอ่ะ แล้วเราอยากได้งานที่เรา คือสมมติว่าเขาบังคับเรานะ สมมติเขาบังคับให้เราว่าเฮ้ยอยู่ต้องไปเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถร้องขอเขาได้นะ ว่าเราไม่อยากเป็นนะคะ แล้วก็ แต่ยังไงก็แล้วแต่คือเราจะมีสิทธิ์ที่จะได้เงิน เงินตัวเนี้ยเงินเบี้ยเลี้ยงตัวเนี้ยได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีอย่างน้อยต้องทำงานที่ฝรั่งเศสแล้ว6เดือน เราจึงจะสามารถขอได้นะคะ ดังนั้นถ้าเรา ต้องถูกบังคับฝืนใจให้ทำงานจริงๆนะ แนะนำอย่างนี้นะคะว่า คุณก็ต้องทำอะไรก็ได้ไปก่อนนะคะ ที่ทางโปอองปัวนะคะ ที่ศูนย์จัดหางานเขาเสนอให้นะคะ คือบอกเขาว่าขอเป็นงานที่แบบไม่ถึงกับขนาดต้องไปเป็นแม่บ้านหรืออะไรที่มันเหนื่อยขนาดนั้น ขอเป็นงานที่แบบฉันพอที่จะทำได้แบบไปช่วยเหลือเด็กหรือคนชรายังโอเคกว่าเลยเจนมองว่าอย่างนั้นนะคะ ทำไปก่อน6เดือนนะคะทำไปก่อน6เดือน แล้วก็ ลองดูซิว่าเอ้ยเราถ้าเราอยากจะเปลี่ยนงานจริงๆนะคะ เราอยากจะ ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยลองคุยกับทางโปรปัวก็ได้ว่าเฮ้ยเราอยากจะเหมือนกับพัฒนาทักษะตัวเองเรื่องของภาษาเพื่อจะอยากไปทำงานอย่างอื่นนะคะเจนเชื่อว่าเขาช่วยเราแน่นอนนะคะเขาก็ให้เราเรียนฟรีด้วยนะอันนั้นก็เป็นสวัสดิการหนึ่งของฝรั่งเศสที่ดีมากคือเขามีกองทุนเยอะนะคะเยอะมากทุกวันนี้ ที่เขาตกงานกันนะคะจากโควิดเนี่ยก็ได้ เงินนะคะประมาณ 84% นะคะ 84% คนที่เคยมีเงินเดือนอะโดยที่ตอนนี้แบบทำงานไม่ได้ก็ได้เงินถึง 84% นะคะในช่วงนี้ไปประมาณ 3 เดือน คือเขามีเงินเยอะนะคะในการสนับสนุน เพราะฉะนั้นการที่เราจะขอเขาเรียนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำงานที่ดีขึ้นในประเทศฝรั่งเศสอะเจนเชื่อว่าขอได้นะคะ ลองคุยดู สวัสดี ค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมมีมาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะเจนขอตัวก่อนละกันนะ จะไปพาปีแอร์ไปกินเครปนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวเจนจะกลับมาพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะ สวัสดีนะคะ มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย